ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังชมคุณกาใช่ไหมครับ วันนี้ผมจะมาให้ดูอะไร กันสักหน่อยเรียบพี่คมผมใช่ไหมโอเค พิกาชู โอเคโอเคเดี๋ยวนะ พิกาชู เดี๋ยวตั้งไว้ตรงนี้ด้วยเออ พิกาพิกาพิกาชู นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ครับไปหาซื้อได้แต่จริงๆครับ คุณปิ๊งเขาก็ได้ไปแล้วแต่เป็นตัว เป็นตัวไม่ใช่ตัวอ้วนนะครับ แต่นี้มัน มันน่าจะก๊อปปี้หรืออะไรแหละแต่ของคุณปิ๊กนะครับ จะเป็นพิกาจูเหมือนในการ์ตูนบ้างไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ข้อความเลียนแบบอะไรประมาณนี้ นะครับเลียนแบบนั่นแหละ นะครับ เนี่ยเลียนแบบชัดๆนะ ครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม บางคนอาจจะคิดว่าผมพูดตื่นเต้นไปใหม่ไปหน่อยไหมผมก็พูดอย่างนั้นแหละมั้งครับ ก็นะครับ ผมก็จะขอบอกว่า สำหรับใครครับที่กดไลค์คลิปหนึ่งเยอะๆนะครับ สามารถมาคอมเมนต์บอก ผม ว่าจะให้ ทำเอ่อเท่าไหร่นะครับ แต่ห้ามห้ามเกินสิบนะครับ เอ้ยห้ามห้ามเกินห้านะ เพราะหมายถึงแบบให้ผมทำห้าคลิปได้เพราะถ้าทำอีก สิบจะไม่ไหวครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับแป๊บนึง นี่ จ้าไปกระจู้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดดึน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  โอเค บ๊ายบาย